อ่าครับนี่วันนี้เราก็จะมาแกงเห็ดตับเต่าที่เราเก็บมาได้จาก ที่ เนี่ยที่ตรงที่ร้านนะครับ ก็ได้หน่อไม้มา นิดหน่อยนี่ครับเห็ดตับเต่าเราหั่นแล้วเรียบร้อย อันนี้เราจะแกงแบบแกงเห็ดแบบแกงแกงทางอีสาน เครื่องปรุงก็มีครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ อันนี้เป็นพริกสดหอมกระเทียมตำนะครับ ตำแค่พอแหลกๆนะครับไม่ต้องละเอียด เครื่องปรุงก็จะมีเกลือ ผงปรุงรส ผงชูรสนะครับ แล้วก็ ปลาร้านะฮะ อันนี้ก็คือชะอม นะแล้วก็ในหม้อนี่จะเป็น น้ำใบยะนางนะครับ น้ำที่เราเอาใบยะนางมาคั้นนะครับคั้นเอากันนะแช่น้ำแล้วคั้นเอาน้ำมาครับจะเป็นสีเขียวๆใบยะนางก็จะช่วยในเรื่องของการ ปรับสภาพปรับดาอ่าเขาเรียกปรับ ปรับความเป็นกลางของ หน่อไม้คือช่วยลดพิษในหน่อไม้ที่มีพิษต่อตับกับไตแล้วก็ ลดในเห็ด ลดพิษในเห็ด บางคนจะมาก็ได้เห็ดพิษเมาในเห็ดได้ นะครับ นี่พอต้มน้ำเราก็ตั้งเตาต้มน้ำครับแล้วก็เอา เครื่องครับใส่เลยครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับพริกหอมกระเทียมที่เรา นั่นไว้ ใส่ได้เลย ตามด้วยเกลือ อันนี้ประมาณสองช้อน ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ